เงินอยู่ในระบบเศรษฐกิจเพียงพอที่ให้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนต่างจังหวัดมีตังค์ใช้ คนต่างจังหวัดคือคนส่วนใหญ่ของประเทศ วันนี้เหือดแห้งไปหมด ผมนั่งรถผ่านร้านค้าทั้งหลาย ขนาดอุดรเมืองคึกคัก ก็มันน่าจะคึกคักกว่านี้ ไปที่ไหนไปร้านไหน มีคนขายมากกว่าคนซื้อ เหตุการณ์นี้ผมเห็นเหมือนตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนต้มยำกุ้ง ก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นนายก เห็นแล้วว่าโอ้โหตลาดไหนก็แล้วมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อเลย ดังนั้นวันนี้ต้องพลิกตรงนี้ให้ได้ นั่นคือขั้นตอนแรกก็คือ หนึ่ง จัดหนี้ลดหนี้ลงมาเพื่อให้หนี้บริหารได้ สอง เติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการใช้จ่าย เพื่อให้เงินสะพัดอยู่ใน ใน ในทั่วทั้งประเทศ พี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ภายใต้เศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจทุนนิยม คือไม่ทุนไม่มีทุนก็ได้นิยมอ่ะ ต้องมีตังค์อ่ะถึงจะรวยได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องคนจนพี่น้องต่างจังหวัดเข้าหาแหล่งตังค์ไม่ได้ ถ้าจำได้ผมเริ่มต้นด้วยการตั้งกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละล้านจำได้ไหมครับ วันนี้ยังอยู่ดีไหม
อยู่
อ่าพวกเราต้องช่วยกันรักษาไว้เรื่องกองทุนหมู่บ้าน จะได้เป็น
โอ้ย
เหมือนเป็นธนาคารประจำหมู่บ้านเรานั่นแหละ
บ้านทุกข่อย เงินสามล้านเก็บสองชั่วโมง
ถ้าระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ผู้บริหารไม่เข้าใจ และไม่เห็นใจคนที่มีกำลังน้อยกว่า ประเทศนั้นจะลำบาก นี่อเมริกานะ มันรวยจะตายชัก แต่มีคนไม่มีบ้านอยู่ต้องมานอนข้างถนนจำได้ไหม เห็นไหม เห็นข่าวไหม นี่คนมานอนข้างถนนเต็มเลย เพราะว่า
อืม
มัวบริหารที่สนใจเฉพาะตัวเลขในตลาดหลักทรัพย์ แล้วคนนั้นก็รวยล้านล้านหลายล้านล้าน
คันผู้ใดบ่มาส่งคือคือตัดสินไปเลย
แต่ขณะเดียวกัน คนจนไม่มีคนดูแล นโยบายคนจนจึงเป็นสิ่งจำเป็นกับระบบเศรษฐกิจทุนนิยม
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เว้า
วันนี้เพื่อทำใจคนทุกชั้นแต่ว่าเวลาจะจะเคลื่อนภูเขาเนี่ย
ซุ่มตำค่าข้อกัน
เขาให้เคลื่อนจากฐาน เพราะฉะนั้นพี่น้องฐานเป็นฐานของประเทศ ถ้าไม่พี่น้อง
แต่ว่ามันก็เป็นบางบ้าน
มีตังค์ใช้ก่อน ประเทศเศรษฐกิจก็ไม่โต คนรวยก็จะเหลือไม่กี่คน นั้นเลยจำเป็นต้องทำให้เศรษฐกิจโต
ท่านประธาน
วันนี้จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
ท่าน
เพื่อจะให้พี่น้องได้สบายใจว่า เราจะทำให้เศรษฐกิจโตเพื่อให้พี่น้องมีตังค์ใช้
อยู่ในเมือง
ลดหนี้ลงไป จี ดี พี หรือ
ผู้ใหญ่บ้าน
อัตราการเติบโตของประเทศจะได้สูงขึ้น พี่น้องครับ วันนี้นะ เราถูกแข่งขันจากต่างประเทศ เล่นไหมแอปซื้อของอ่ะ Shopee เอ่ย Lazada เอ่ย นี่วันนี้ Temu มาแล้ว Temu นี่ของจีนนะ เมื่อวันก่อนผมไปดูมันขายไอ้เตียงยกพับได้ เก้าสิบเก้าบาท
แต่ว่าบ่ได้โดนห้าง
เลยไม่รู้มันเอาใช้ใช้อะไรทำ โอ้เสกคาถาเอาอ่ะนะเก้าสิบเก้าบาท วัสดุดิบยังไม่ได้เลย คือผมเชื่อว่านโยบายหรือบริษัทนี้นะ คือฆ่าคนอื่นให้ตายหมด โดยตัวเอาใช้สายป่าน และเสร็จแล้วตอนหลังมาค่อยขึ้นราคาทีหลังหลังจากคู่แข่งตาย แต่วันนี้เรายอมไม่ได้หลายประเทศเขาไม่ยอม นายกอิงสั่งในคอรมอเลย ว่า ไอ้แอปขายของทั้งหลายเนี่ย มาหากินในประเทศไทย ต้องตั้งบริษัท ในประเทศไทย ชำระภาษีให้คนไทย แล้วสินค้าเฮงซวยเอาเข้ามาต้องตรวจ ต้องมีอย.ต้องมีบก.เหมือนสินค้าไทยทุกอย่าง แล้วต้องมาเสียภาษีในประเทศ มีรายได้ในประเทศไทยเอาออกนอกประเทศไปไม่เสียภาษีไม่ได้ อีกอันหนึ่งที่นายกอิงบอกผมว่ากำลังแก้อยู่วันนี้ ก็คือว่าปรึกษากระทรวงการคลังว่าจะทำยังไงดีในเมื่อบริษัทที่มี สำนักงานอยู่กรุงเทพ ดูดเงินจากต่างจังหวัดเข้าเมืองเข้ากรุงเทพหมด ดูดเงินไปหมดเมื่อก่อนเรามีร้านค้าห้องแถวโชห่วย ขายของได้ก็อยู่ในจังหวัด แต่วันนี้ ดูดเข้ากรุงเทพหมด เงินต่างจังหวัดไม่มีใช้จะทำยังไง
เขาเจ้าสิเมีย
นายกอิงก็เลยให้กระทรวงการคลังไปศึกษาที่ ว่าจะทำไงจัดระบบสำนักงานจะจัดระบบไงเพื่อให้เงินที่พี่น้อง
นะ
อุดรซื้อของที่อุดรก็ยังอยู่ในอุดรให้มากที่สุด ถ้าเงินอุดรเอาไปเลี้ยงกรุงเทพ เงินเชียงใหม่ไปเลี้ยงกรุงเทพอุดรก็ฟีบเชียงใหม่ก็ฟีบกรุงเทพก็โตจนล้นรถติดไปไหนก็ไม่ได้
น้ำที่ท่วมคอมันตาย
งั้นวันนี้ต้องสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจ ก็จะทำให้ทุกคน อยู่กันโดยไม่ถูกรังแก วันนี้คนตัวเล็ก ถูกรังแกมาก อีกอันที่ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ไอ้เรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ตนั้น ที่รัฐบาลแจกให้กับ คนที่ยากจน คนที่ เป็นคนพิการ ไปแล้ว สิบสี่ ล้านคน วันนี้ รัฐบาลกำลังเล่าให้ฟังว่า ก็จะ สิ่งที่พูดไปจะทำให้ครบ แต่บังเอิญว่า เทคโนโลยีที่จะใช้ นั้นเนี่ย ยังไม่เสร็จ จะเสร็จเดือนมีนา ซึ่งวันนั้นเนี่ย เขาจะให้เด็กรุ่นใหม่ทดลองก่อน จนใช้ได้แล้วเพราะว่า ต่อไปไอ้เทคโนโลยีตัวนี้ จะใช้เป็นเครื่องมือในการให้พี่น้องใช้จ่ายตังจ่ายตังอะไรได้หมด ใช้จ่ายเงินให้กับรัฐบาลค่าน้ำค่าไฟได้หมดจะได้คล่องตัวขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขามาสร้างเทคโนโลยี แล้วก็ดึงคนเก่งๆจากเมืองนอกมาช่วยทำระบบ เดือนมีนาน่าจะเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ การ การให้ใช้การกระจายอำนาจกระจายเงินเนี่ยมันก็จะตรงจุดตรงเป้า นะครับก็จะทำให้ พี่น้องได้เห็นเศรษฐกิจที่มันดีทั้งระบบ ก็ เรา อยากสร้างความเจริญให้เร็วที่สุด พี่น้องครับ คนอุดรที่อายุมากหน่อย จำได้ไหมตอนที่ผมมาเป็นนายกใหม่ๆน้ำท่วมอุดร วันนี้เมืองอุดรไม่ท่วมแล้วใช่ไหม สิบกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วนะ ผมจำได้วันนั้นเนี่ย ผมได้รับโปรดเกล้าให้เป็นนายกแล้วแต่ยังไม่ตั้งครม.พอน้ำท่วมอุดรผมก็มาเลย แล้วนั่งบนรถสายพานของทหารนี่แหละตรวจดู แล้วผมก็ บังเอิญว่า ผม เรียนเรื่องเทคนิคพวกนี้มา ว่าไอ้เรื่องของทางน้ำไหล ทางน้ำมันจะไหลลงที่ต่ำ แต่ปรากฏว่าเราไปสร้างทางรถไฟขวางทางน้ำไหล ผมก็เห็นแล้วว่าน้ำมันลงโขงไม่ได้ ก็เลย สั่งระเบิด สั่งระเบิด ที่ขวางทันทีน้ำลงพรวด แล้วหลังจากนั้นก็สร้างคลองรอบเมือง พี่น้องครับ บ้านเมืองเราบริหารหลังจากที่ผมถูกปฏิวัติออกไป มันบริหารโดยไม่บริหาร ก็คือทำงานธุรการไปวันวันหนึ่ง เลยเสียเวลามากทำให้ประเทศไม่ไปไหน ทำให้คนจนต้องจนต่อไป วันนี้เรา ถือว่าพรรคเพื่อไทยมาแล้ว พรรคเพื่อไทยต้องบริหาร นายกอิง เป็นคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แปดขวบ ไปกับผมตอนหาเสียง ตอนสิบแปดขวบผมไปประชุมเอเปกก็ตามไปด้วย วันนี้เป็นนายกไปประชุมซะเอง ยี่สิบปีต่อมา